Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะแค่นี้ LittleChef สวัสดีค่ะที่ไม่มี LittleChef วันนี้ทำพาสต้าอัลเฟรโด
คีโต
มี
ครีมชีส
เนย
ไข่
เลมอนแป้ง เนย garlic ครีม
ครีมชีส
พาร์เมซานชีส พาสลีย์และ subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด็กจริงๆมาทำกันเลยค่ะเย้ วันส่วนผสมพาสต้าทั้งหมดให้เนียนค่ะ Come on, let's go. เทส่วนผสมบนแผ่นซิลิโคนเกลี่ยให้ เรียบและบางที่สุดค่ะ เขาจะอบ150เซลเซียส 8 minutes ค่ะ
ไปเลยค่ะ
พักให้เย็นแล้วม้วนให้เป็นท่อนยาวจัดเป็นเส้นค่ะ คีบเส้นออกใส่ในจานค่ะ ใส่เนยลงไปในกระทะเปิดไฟอ่อนค่ะ เนยละลายแล้วใส่กระเทียมลงไปผัดให้กลิ่นหอมค่ะ
หอมจัง
ใส่ครีมกับครีมชีสเข้าไป อันนี้ขดก็ได้ คนให้เข้ากัน 5 นาทีค่ะ เบดาวใส่พาร์เมซานชีสลงไปคนให้ข้นขึ้นค่ะ ใส่พาสต้าลงไปคลุกกับซอสค่ะ ตักใส่จานแล้วโรยพาสลีย์ด้านบนค่ะ ว้าว
ยัมมี่
ยำยำยำอันนี้ยังไม่ใช่สดเลยอ่ะ นุ่มบ๊ายบาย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 .